สวัสดีกันอีกคลิปแล้วผม หลังจากเราสับหญ้าไว้ วันนี้ก็ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ เฮ็ดงานคนเดียวคือเก่ากับเนโร 21 แรงครับผม ครับผม เริ่มเข้าสับแล้วครับผม ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วครับผม แล้วก็เริ่มซาลง มาใส่ปุ๋ยครับผม ลงเป็นแรงครับ ฐานหกไป ง่ายครับ ทำคนเดียวเลย ไปครับ เรียบร้อย เดี๋ยวใส่M3 นะครับ รอบ 1,200 ครับผม พอดี ลงไปเลยสองครับ หลังจากฝนตกครับ แดดออกยางฮ้อนเลยครับตอนนี้ ก็สิอ่อนจังหน่อยครับ ฝนตกติดต่อกันอยู่ครับ ไอ้กบบางๆ ครับ กบสูงหลายมัน กบหนาหลายมัน ยามขีดยากครับ มันคู่ครับผม มันขีดไปยากครับ ละเอียดทุกขั้นตอนครับ ที่ต้องเข้าใจครับงาน ลงมือเฮ็ดเองมันรู้จักแล้วครับ ถึงคนต้องยกหางกันจักหน่อยครับ นี่ค่าครับ นี่ยาก ผมมืดมากอีกแล้วครับ ย่านมาแล้วอยู่มื้อนี้ เที่ยวตกเที่ยวแดดออกอยู่นี่ครับ เป็นเกษตรกรยุคใหม่ครับ เน้นความสบายไปก่อนครับ งาน แต่ว่าลงทุนหลายอยู่ครับ การลงทุนหนักอยู่ แต่ว่าก็สะดวกสบายกว่าใช้คนครับผม เน้นเครื่องจักรเป็นหลักครับ เครื่องมือ ครับผม จอดเติมปุ๋ยครับ เบิ่งร่องที่ยังบ่ได้สับนะครับนี่ ร่องที่ยังบ่ใส่ นี่ร่องที่ใส่แล้วครับ ร่องบ่ได้ใส่ครับผม ปุ๋ยสอบหนึ่งได้ประมาณหกร่องครับ ร่องก็อยู่ประมาณ 150 เมตรครับผม เฉลี่ยก็พอดีนะครับ ไร่ละถุง นี่เบิ่งการสับผานใหม่ครับบัดนี้ ขยับผานใหม่ เดี๋ยวให้มันกบออก เข้าเหง้าอ้อยครับบัดนี้ มอเตอร์ก็ใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำฝนนะครับ ง่ายครับ ซื้อมา 500 ครับผม ตัวนี้ก็ขยับมานี่ ออกมาครับ ให้มันกบเหง้า กบปุ๋ยไว้ครับ แป๊บเดียวครับ ได้แล้วไร่หนึ่ง บ่ถึง 30 นาทีครับ มื้อหนึ่งก็ได้อยู่ครับ 15 ฮอด 20 ไร่ คันเฮ็ดงานเต็มมือ อ้อยได้ฝนก็เริ่มเขียวครับ ใส่ปุ๋ย ฉีดยา เห็นแต่รอบนอกเลยครับ แปลงนี้ หญ้าบ่ค่อยมีครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากติดตามช่องวัยรุ่นร้อยแรงนะครับผม สวัสดีครับ